ทุกความเดือดร้อนที่มาแบบไม่ให้ตั้งตัว จนทำให้ชาวหาดใหญ่และอีกหลายพื้นที่ต้องพร้อมใจกันสู้ เพื่อให้ผ่านเหตุการณ์อันแสนสาหัสนี้ไปให้ได้ เราชาวไทยโพสต์และแฟนๆของพวกเรานะคะ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฝ่ามหาอุทกภัยและภัยพิบัติในครั้งนี้ค่ะ เพียงร่วมกันบริจาคสิ่งของเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ ให้ได้นำไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วย และผู้ที่มาอยู่ที่ศูนย์อพยพนะคะ เพื่อให้พวกเขาได้บรรเทาความทุกข์ยาก เพื่อให้มีแรงสู้ต่อไป หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ได้เปิดรับบริจาคด่วน ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสงขลา ของทั้งหมดจะถูกส่งขึ้นเครื่องบินทหารในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ก่อนเที่ยง สถานที่รับบริจาค หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ซอยประชาชื่น 46 ในเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 092 905 5561 ติดต่อคุณเล็กยุพินเพื่อสอบถามเส้นทางได้นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีค่ะ 092 905 5561 เปิดรับถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 พื้นที่กำลังเผชิญวิกฤตน้ำท่วม ได้ทำให้โรงพยาบาลและศูนย์พักพิงต้องรองรับผู้ป่วย และประชาชนเป็นจำนวนมาก ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดค่ะ นอกจากนี้ทางทีมยังเปิดระดมทุนเพื่อช่วยจัดเตรียมซื้อสิ่งของต่างๆค่ะ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เลขที่บัญชี 027 267 9229 ชื่อบัญชี ณัฐวราวิริยกุล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คุณแสงดารา 092 251 9550 คุณนานัท 091 454 6392